ดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้พี่วาโยมาอยู่ร้านห่อหมกป้าจิ๋วคนดังแห่งบ้านเพนะคะ ก็ห่อหมกชื่อดังเลย ตอนนี้ที่ได้มาอย่างแรกนะคะ ก็เป็นห่อหมกย่างนะคะห่อหมกย่างนี่สั่งมาชิ้นเดียวเพราะพี่วาโยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าห่อหมกนึ่งเนี่ยสั่งไปทั้งหมดหกห่อนะคะ แล้วก็พาน้องบอยมาชิมด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าพอดีว่าปลาต้มหวานหมดไงก็เลยไม่ได้ชิม
หมดเลยเนาะปลาต้มหวานเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปชิมอีกที่หนึ่งมี
ปลาทูหรือต้มหวานพี่ทอม
ปลาทูต้มหวานปลาทูต้มหวาน
ต้องชิมนะคะ
ห่อหมกกำลังมานะคะ โอเคเดี๋ยวพอห่อหมกมาเดี๋ยว เรามาดูกัน โอเค มาแล้วมาแล้วห่อหมกมาแล้วอ่านะมาค่ะ อืม นี่ค่ะร้อนๆห่อหมกป้าจิ๋วค่ะร้อนๆโอเคนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง น้องบอยชิมก่อนนะคะว่ายังไงนะคะ นี่โตชอบมากนะโตย่าบอก อ่าให้บอยชิม
ชิมก่อนนะคะ
จะให้ขนมได้ เป็นยังไงบ้างรสชาติถูกปากเราไหม
ก็
ถูกปากใช่ไหม
อืม
ได้เลยอ่ะ
เลิศ
โอเคนะเรามาชิมห่อหมกกัน นี่ห่อหมก อืม อร่อยขับรถมาจากเชียงใหม่เหนื่อยมาก
จะแข่งรถด้วยเหรอเมื่อคืน
ฮะ
จะแข่งรถด้วยเหรอเมื่อคืน
เจอผู้ชายแข่งรถมาด้วย อืม นัวมาก นะฮะ เจียข้าว ห่อเล็กๆห่อสิบห้าบาทนะคะ ข้าวสักนิดนึง จะได้ปลาต้มหวานหมดแต่มากินห่อหมกอย่างเดียว ก็สามห่อไป อืม
อิ่มไหม
ไม่ต้องเอาอิ่มมากินแบบพอดีพอดี
ข้าวมันนี่ห่อเนาะ
อืม
ที่หนูขอแบบย่างห่อหนึ่ง
โอเคนะคะ ถ้าใครมาพันเพเกาะเสม็ดนะคะก็ แวะมาชิมกันได้นะคะที่ป้าจิ๋วห่อหมกนะคะอยู่ข้างๆโรงเรียนวัดเพตราสุขารมนะคะนะคะแล้วก็เยื้องๆกับเอ่อตลาดร้อยเสานะคะโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ทำตลาดร้อยเสานี่เขาขายอะไร